สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับมาอัปเดตข่าวสารลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มีเรื่องราวปรีวิวนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนไบรท์ตันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวมาติดตามความพร้อม รายชื่อผู้เล่นที่คาดรวมไปถึงบทสัมภาษณ์จากเจอร์เก้นคล็อปกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆนะครับอัปเดตสัญญาใหม่ของฟานไดค์ฟาบินโญ่แล้วก็ไวจ์นัลดุมเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามได้ในข่าวนี้ไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับ มีสี่สาขาในกรุงเทพมหานครนะครับที่นวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เอวันอารีนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถไปกินที่ร้านนะครับหรือว่าโทรสั่งที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับการันตีความอร่อยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ ใครที่ไปกินที่ร้านหรือว่าโทรสั่งนะครับก็รับไปเลยนะครับสำหรับเป็นผ้าปิดปากลายลิเวอร์พูลแบบนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษฝากเอาไว้ด้วยนะครับ มาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้นะครับไล่เรียงกันไปทีละประเด็นไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันกันก่อนแล้วกันนะครับลิเวอร์พูลเตะกับไบรตันอีกทีนึงนะครับย้ำว่าไปเยือนในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเวลาเมืองไทยถ่ายทอดสดทาง True Vision Premier League ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง นะครับ มาดูความพร้อมกันครับ แต่ก่อนจะไปดูความพร้อมผมให้มาดูสถานการณ์ตารางคะแนนของทั้งสองทีมก่อนดีกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับสองของตารางคะแนนนะครับมียี่สิบแต้มเท่ากับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับในขณะที่ไบรตันเนี่ยอยู่อันดับที่สิบหกของตารางคะแนนมีเก้าคะแนนนะครับโดยมีแต้มอยู่ห่างจากโซนปลอดโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่ ห้าแต้มเท่านั้นเรียกได้ว่าก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ ทีนี้ มาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมกันดีกว่านะครับอย่างที่เราทราบกันเมื่อวานนี้จอร์แดนเฮนเดอร์สันกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับอย่างเต็มรูปแบบล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปก็ให้สัมภาษณ์แถลงก่อนเกมนะครับโดยบอกว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยซ้อมได้แล้วเมื่อวานนี้ทั้งการซ้อมเดี่ยวแล้วก็การซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมดังนั้นเดี๋ยวมารอดูว่าเฮนเดอร์สันจะพร้อมหรือว่าจะได้ลงเล่นเกมนี้หรือไม่นะครับขณะเดียวกันในรายของผู้เล่นอื่นๆเจอร์เก้นคล็อปก็อัปเดตแบบนี้ครับ สำหรับผู้เล่นที่ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเจอกับอาตาลันต้ามาเนี่ยก็กำลังอยู่ในกระบวนการของการฟื้นฟูร่างกายซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติครับสำหรับช่วงเวลาแบบนี้ที่โอ้โหโปรแกรมมันแข่งถี่มากคุณเพิ่งเตะเมื่อวันพุธมา เสร็จคุณก็ต้องมาเตะคู่แรกอีก เที่ยงวันตามเวลาอังกฤษเลยของวันเสาร์อีกเวลาพักน้อยมากเนี่ยยังพักฟื้นร่างกายกันอยู่เลย เดี๋ยวผมจะทำการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าจะส่งใครลง อีกทีหนึ่งขอตัดสินใจให้ช้าที่สุดถ้าคุณถามผมว่าใครจะลงตอนนี้ผมบอกไม่ได้ นะครับ ขอเวลาในการตัดสินใจอีกทีหนึ่งเพราะเดี๋ยวต้องปรึกษาร่วมกับทีมแพทย์ด้วยว่าเอ้ยใคร พร้อมลงเล่นยังไงอะไรยังไงบ้างต้องปรึกษาทีมแพทย์ด้วยผมตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ ณเวลาที่เจอร์เก้นคล็อปพูดอยู่นะครับก็คือ วันศุกร์ใช่ไหมซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่าผมมีเวลาอีกยี่สิบห้าชั่วโมงครึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจว่าใครฟิตที่สุดใครสดใหม่ที่สุดแล้วก็ใครเหมาะสมกับแผนที่จะเจอกับไบรตันที่สุดจะต้องตัดสินใจจากปัจจัยเหล่านี้นะครับ ส่วนฝั่งไบรตันเองนะครับอดัมลาลาน่าเนี่ยจะได้กลับมาเยือนถิ่นไม่ใช่เยือนถิ่นเก่าต้องบอกว่าเล่นเจอกับทีมเก่าแต่ก็มีปัญหาบาดเจ็บที่โคนขาหนีบซึ่งก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าลาลาน่าจะฟิตทันหรือไม่นะครับส่วนตาริกแลมตี้เนี่ยพลาดแน่ๆเพราะว่าติดโทษแบนนะครับโดนใบเหลืองสองใบไล่ออกเมื่อเกมที่แล้ว ส่วนเลโอนาร์โดโตซานะครับคนนี้เป็นเป็นตัวลูกตัวเก่งนะครับก็น่าจะฟิตทันนะครับกลับมาฝึกซ้อมได้เช่นกันอ่ะนี่ก็คือสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ไปต่อกันที่สถิติที่น่าสนใจกันบ้างมาดู head to head หรือว่าการเจอกันของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลข่มมิดดั้มเลยนะครับ การเจอกัน ในทุกรายการนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไบรตันมาเก้าเกมติดต่อกันแล้วเก้าเกมรวดยิงได้ยี่สิบเจ็ดลูก แต่ถ้านับทุกรายการไปถึงสิบเอ็ดเกมเนี่ย ไบรตันก็ไม่ชนะลิเวอร์พูลมาสิบเอ็ดเกมแล้วนะครับ ชนะล่าสุดเนี่ยที่ไบรตันชนะลิเวอร์พูลต้องย้อนกลับไปในเกม เอฟ เอ คัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่เลย นานมากนะครับ ไบรตันเนี่ย เจอกับลิเวอร์พูลนะเวลาเล่นในบ้านของตัวเองเจอกับลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยชนะลิเวอร์พูลครับไม่ชนะเลยแหละสี่ครั้งหลังสุดที่เล่นในบ้านใหม่เนี่ย เอ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium น่ะ แพ้ไปสาม นะ เสมอไปหนึ่ง เรียกได้ว่า ไม่ดีเลยครับฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีครับ มาดูกันที่เรื่องราวของลิเวอร์พูลกันบ้างสถิติที่น่าสนใจนะครับลิเวอร์พูลปีนี้เนี่ยมีเกมเยือนที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับสี่เกมหลังสุดที่เล่นเกมเยือนในพรีเมียร์ลีก นะครับ อืมไม่ชนะไปถึงสาม มีแบ่งเป็นเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับแพ้เนี่ยก็แพ้แอสตันวิลล่าแล้วเราจำกันได้โดนถล่มถังเลยนะครับสองต่อ สองต่อเจ็ดแล้วก็มีเสมอเอเวอร์ตันมีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเกมใหญ่นะ เอเวอร์ตันกับแมนซิตี้นะครับแล้วเอเวอร์ตันจริงๆเราควรชนะนะย้อนกลับไปคิดถึงวันนั้นผมก็ยังฉุนไม่หายเลยนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ย ชนะแค่ สามนะครับจากสิบเกมหลังสุดที่เล่นเกมเยือนอย่างที่บอกว่าเกมเยือนเล่นไม่ดี อืมแปลกมากๆนะครับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับเล่นเกมเยือนไม่ดี นะ แล้วก็นี่ครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับมีส่วนร่วมกับการทำประตูเนี่ยแปดลูกจากหกเกมหลังสุด ในพรีเมียร์ลีกที่เจอกับไบรตันนะเรียกได้ว่าถูกโฉลกยิงไปห้าแอสซิสต์ไปสาม ในขณะที่ดิโอโกโชต้านะครับก็ทำประตูใส่ไบรตันได้อยู่เสมอๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นัดล่าสุดตอนที่เขาอยู่กับวูฟแฮมตันเนี่ย เขามาเยือนไบรตันเนี่ยเขายิงไปสองประตูเลย นะแต่ว่า โชต้าเป็นนักเตะที่แปลกอย่างหนึ่ง ในสิบสามเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับนับตั้งแต่ตอนอยู่กับวูฟด้วยจนถึงเราด้วยสิบสามเกมหลังสุดเนี่ยเวลาเล่นเกมเยือนยิงได้แค่ลูกเดียว อันนั้นก็คือเรื่องที่น่าแปลกนะครับ อ่านี่คือสถิติที่น่าสนใจที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ มันก็ยังมีเรื่องอื่นอีกนะครับมันจะเป็นนัดที่หนึ่งร้อยด้วยนะครับสำหรับอลิซงเบเกอร์กับลิเวอร์พูล เจนคล็อปก็บอกว่าโอ้โหร้อยนัดที่ผ่านมาเนี่ย เขาทำให้กับเราได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอถ้าจะนับว่าเขาดีกี่นัด เจนเขาบอกว่าเก้าสิบเก้านัดทำได้อย่างยอดเยี่ยมอาจจะมีสักนัดหนึ่งที่พลาดบ้างอะไรบ้างแต่โดยรวมเก้าสิบเก้านัดคือยอดเยี่ยมมากเท่าที่จำความได้นั่นคือสิ่งที่เจนคล็อปบอกนะครับแล้วก็ถ้ายิงได้นะครับนี่จะเป็น ประตูในเกมเยือนลูกที่สองร้อยห้าสิบ สำหรับลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เกนคล็อป นะแล้วก็ประตูล่าสุดที่ลิเวอร์พูลยิงใส่ไบรตันได้ก็คือการมาเยือนที่นี่แหละเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วเมื่อปลายซีซั่นที่แล้วเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันยิงลูกปิดท้ายนะครับยิงไกลนอกกรอบเข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้มาดูสิบเอ็ดตัวจริงกันบ้างนะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดของทั้งสองฝั่งฝั่งไบรตันเนี่ยน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แบบนี้นะครับโดยตัวรุกเนี่ยก็ต้องฝากความหวังไว้ที่แดนนี่เวลเบกนะครับแล้วก็มีสองตัวที่คอยปั้นเกมก็คือโตซานะครับกับอดัมลาลาน่าถ้าฟิตทันส่วนซอรี่มาร์ทเนี่ยน่าจะเล่นแบ็กซ้ายวิงแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็เวลมันเล่นวิงแบ็กขวาคู่กลางเป็น บิซูมากับไว้นะครับ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับโอ้นี่เบนไวท์เขาได้เล่นกองกลางเลยนะอืมสงสัยเล่นเซนเตอร์ไม่ work ครับก็เลยต้องขยับขึ้นมาเล่นกลาง กลางรับนะครับ <coughs> ส่วนลิเวอร์พูล สี่ สอง สาม หนึ่ง ฮูสกอร์คาดว่าจัดหนักจัดเต็มสี่ตัวรุกซาร่ามาเน่ฟิมิโนโชต้าแบบนี้ แต่ตรงแนวรับครับอลิซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับ แล้วก็ พอเราได้จอร์แดนเฮนเดอร์สันกลับมาในนัดเนี้ยถ้าเฮนเดอร์สันลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยก็จะคู่กับไวนาดุมแบบนี้ครับส่วนมิลเนอร์ก็จะไปเล่นแบ็คขวาแทนเนโกวิลเลียมนะครับหลายๆคนไม่ค่อยปลื้มฟอร์มของเนโกวิลเลียมก็น่าจะได้เห็นมิลเนอร์นี่แหละเล่นแบ็คขวานะครับแบ็คซ้ายโรเบอร์สันพักมาน่าจะได้ลงเล่นแน่นอนมาติปต้องยืนพื้นครับฟาบินโญ่พักมาเกมกลางสัปดาห์ได้ลงเล่นแน่ๆนะครับ นะ ก็น่าจะ line up ออกมาประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง line up เนี่ยเอาแบบพูดละเอียดละเอียดเลยนะในมุมมองวิเคราะห์ของผมเนี่ยให้ไปดูต่อกันที่ ใน โคตรแอคฟีฟ่าออนไลน์สี่นะครับผมพูดไว้ช่วงประมาณยี่สิบนาทีแรกเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแรกพูดเรื่องเกี่ยวกับ เนี่ย line up การจัดแผนการอะไรต่างๆประมาณยี่สิบนาทีแรกฝากไปดูด้วยนะครับสำหรับใครที่มีเวลาว่างๆก่อนบอลเตะเนี่ยไม่มีอะไรดูก็ไปดูกันได้โคตรแอคฟีฟ่าออนไลน์สี่ตอนล่าสุด เกี่ยวกับการจัดทีมเยือนไบรตันนี่แหละนะครับเฮนโดเป็นจุดเปลี่ยนของแท็กติกในวันนี้นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยทีนี้มาดูเรื่องราวที่เราต้องระมัดระวังไบรตันบ้างว่ามีอะไรบ้าง บทวิเคราะห์จาก พรีเมียร์ลีก ดอท คอม หรือว่าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกเนี่ยพูดถึงว่าเวลเบกเนี่ย อาจจะเป็นคนที่สร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลได้ นะ แดนนี่เวลเบกนะครับท่านมหาเทพ เป็นก๊อดอีกคนหนึ่งนะครับ <laughs> อ่ะทีนี้ สถิติเนี่ยถ้านับค่าเฉลี่ยคนที่สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก ใครครับอันดับหนึ่งโมซาร่านะครับเฉลี่ยต่อเก้าสิบนาทีนะครับโมซาร่าจะสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษถึงสิบครั้ง สิบจุดหกสี่ ครั้งต่อเกมต่อเก้าสิบนาที และไม่น่าเชื่อครับแดนนี่เวลเบกเนี่ยอาจจะเพิ่งได้ลงเล่นในช่วงหลังแต่ว่ามีค่าเฉลี่ยต่อเก้าสิบนาทีสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเนี่ย เก้าจุดแปดสี่ ต่อครั้งเป็นอันดับสองของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับรองลงมาอันดับสามเป็นแจ็คเกริช เก้าจุดสามแปด ริชาร์ลิซอน แปดจุดหกสาม แล้วก็ราฮิมเซอร์ลิง แปดจุดห้าแปด นะ นี่คือสถิติที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วเขาก็เป็นคนที่ มีส่วนร่วมกับการช่วยในกรอบเขตโทษของตัวเองด้วยคือ ทางด้านของแดนนี่เวลเบกเนี่ยเขาชอบลงมาช่วยเกมรับลูก set piece ก็ลงมาช่วยหม่งช่วยอะไรแบบนี้เคลียร์สกัดเนี่ยก็บ่อยนะครับดังนั้น อันนี้ก็จะมีส่วนร่วมกับเกมรับด้วย นะครับ นะ ทีนี้ไบรตันเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีจุดเด่นในเรื่องของการที่ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้คู่แข่งเข้ามายิงสักเท่าไหร่นักนะ เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าการเปิดโอกาสให้คู่แข่งยิงตรงกรอบเนี่ยทีมที่เปิดโอกาสให้คู่แข่งยิงตรงกรอบน้อยที่สุดในลีกคือไบรตัน ซึ่งไบรตันมีสถิติที่เท่ากับแมนซิตี้เชลซีแล้วก็แมน อ่าขออภัยเท่ากับแมนซิตี้กับเชลซีที่ยี่สิบหกครั้งเออเปิดโอกาสให้คู่แข่งยิงตรงกรอบน้อยมากแล้วก็รองลงมาเป็นแมนยูไนเต็ดที่ยี่สิบแปดครั้ง ส่วนถ้า นับรวมทั้งตรงกรอบแล้วก็ไม่ตรงกรอบด้วยเนี่ย ไบรตันเองก็เปิดโอกาสให้กับคู่แข่งยิงเจ็ดสิบสองครั้งถือว่าเป็นน้อยที่สุดอันดับที่สองรองลงมาจากแมนซิตี้ แล้วดีกว่าลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลอันดับสามของลีกนะครับในการเปิดโอกาสให้คู่แข่งยิงน้อยเป็นอันดับสามที่เจ็ดสิบเก้าครั้งดังนั้น มันบ่งบอกว่าไบรตันเป็นทีมที่ เล่นแบบไหน พวกเขาเป็นทีมที่มีการจัดการที่ดีครองบอลดีแล้วก็ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้กับคู่แข่ง ยิงมากสักเท่าไหร่นัก นะแต่ว่าพวกเขาอยู่อันดับที่สิบหกนะครับแปลว่าเขาไม่ได้ค่อยเปิดโอกาสให้กับคู่แข่งยิงเยอะแต่ เวลาเปิดโอกาสทีคือโดนยิงเลยโดนยิงเลยแล้วก็แพ้ด้วยบ่อยด้วยนะครับเพราะไบรตันเนี่ยเพิ่งชนะนัดแรกในรอบเจ็ดนัดด้วยซ้ำ ผลงานไม่ดีนะครับทีนี้ มาดูสัมภาษณ์จากเจนคอปที่พูดถึงไบรตันกันบ้างเราน่าจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่าไบรตันเป็นทีมลักษณะแบบไหน นะ เจนคอปบอกว่าไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างพิเศษมากๆนะครับ ในการวิเคราะห์ของเราที่พูดตรงๆเลยว่าถ้าจะพูดถึงหนึ่งทีมที่น่ากลัวที่สุด ไบรตันก็เป็นหนึ่งในทีมนั้นนะ ไบรตัน เจนคอปบอกว่าไบรตันเนี่ยถ้าคุณมองไปที่ผลการแข่งขันเนี่ย ก่อนนั้นเขาคือเขาเพิ่งชนะมานะล่าสุดแต่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยชนะ ผลงานไม่ค่อยดีก็จริงแต่ถ้าคุณดูละเอียดดูในแต่ละเกมไบรตันเป็นทีมที่ เล่นดีมากๆเล่นโคตรดีแต่ผลการแข่งขันมักไม่ค่อยเป็นใจ เป็นทีมฟุตบอลที่เล่นครองบอลใส่คนอื่นด้วยเป็นทีมที่เล่นเกมบุกมีระบบการเล่นที่ชัดเจนแต่นั่นแหละปัญหาคือยิงใส่คนอื่นได้น้อย นั่นคือปัญหาของไบรตัน แต่ว่าเป็นทีมที่พร้อมที่จะ pressing ใส่คู่แข่งเป็นทีมที่พร้อมเล่นเกมรับอย่างเป็นระเบียบวินัยทำงานหนักดังนั้นสิ่งสำคัญคือลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีเตรียมความพร้อมรับมือเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่าไบรตันจะมาในลักษณะแบบไหน อาจจะมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมเองมีโอกาสได้ดูไบรตันอยู่หลายนัดเหมือนกัน เป็นอย่างที่เจนคอปบอกเลย หลายๆครั้งเนี่ย บุกบุกบุกเนี่ยอย่างเช่นเจอแมนยูเนี่ยบุกใส่แมนยูทั้งเกมเลย ยิงชนเสายิงชนคานยิงติดเซฟสักพักโดนแมนยูเสียจุดโทษ โดนแมนยูยิงจุดโทษ แพ้ หลายๆนัดเป็นอย่างเงี้ยยิงเจอสเปอร์เล่นดีกว่าสเปอร์ แต่ก็แบบอ่ะจบเขาไม่ได้โดนเขายิงท้ายเกมเป็นแบบนี้ตลอดอันนี้คือไบรตันครับเป็นทีมที่ไม่คมเล่นเกมรุกสนุก แต่ไม่ค่อยคม แล้วก็ชอบพลาดเสียประตู นะในช่วงท้ายเกมเสียจุดโทษอะไรแบบนี้เป็นทีมที่เสียจุดโทษอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกเลยในปีนี้นั่นคือไบรตัน เจนคอปยังพูดถึงการที่อาจจะได้เจอกับเพื่อนซี้นะเขาใช้คำว่า friend เลยนะครับ friend for life all of us นะครับคือนี่คือเพื่อนซี้ตลอดไปเป็นเพื่อนตลอดไปของพวกเราทุกคนในลิเวอร์พูลนะครับก็คืออดัมลาน่า ซึ่งเจนเขาบอกว่าไม่รู้ละว่าจะได้เจอกับอดัมลาน่าไหมได้ข่าวมาว่าเจ็บ กล้ามเนื้อโคนขาหนีบแต่ก็หวังว่าอดัมลาน่าจะได้ลงเล่นนะ แต่ที่สำคัญเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับอดัมลาน่าเขาคือเพื่อนของเราทุกคนทุกวันนี้เราทุกคนในทีมยังมี contact แล้วก็ยังมีการติดต่อ กับอดัมลาน่าอยู่เสมอเลยไม่ใช่เพราะว่าจะเจอกันในสุดสัปดาห์นี้นะแต่ติดต่อกันอยู่ตลอดเพราะว่าโคตรของโคตรสนิทกันเขาเป็นคนที่ดีมากๆนะผมว่าเราหลายๆคนก็ยังคิดถึงอดัมลาน่านะครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของกุนซืออย่างแกรมพอตเตอร์กันบ้างนะครับกุนซือฝั่งตรงข้ามก็คือกุนซือของไบรตันนั่นเองออกมาชมสามไม่ใช่สามประสานดีต้องบอกว่าสี่ประสานของลิเวอร์พูลเลยว่าดีที่สุดในโลกตอนนี้นะ โดยเขาบอกว่าโชต้าเนี่ยย้ายเข้ามาลิเวอร์พูลนะแล้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ปรับตัวได้เร็วมากแล้วดูเหมือนว่าโชต้าจะเพิ่มมิติใหม่ให้กับลิเวอร์พูลให้ลิเวอร์พูลสามารถเล่นกองหน้าสี่ตัวได้เลยด้วยซ้ำซาร่าอาจจะยืนหน้าฟิมิโนอาจจะยืน number สิบนะครับเป็น playmaker แล้วก็มีปีกสองข้างเป็นโชต้ากับมาเน่แบบนี้ นั่นก็คือรูปแบบการเล่นที่โอ้โหสี่คนนี้ถ้าเล่นพร้อมกันอ่ะโคตรของโคตรน่ากลัวต้องให้เครดิตลิเวอร์พูลด้วยที่พวกเขาสามารถหาผู้เล่นสี่คนที่น่ากลัวแบบนี้มาได้ นะครับพวกเขามีแนวรุกที่โคตรน่ากลัวเลยนะครับอย่างไรก็ตามเราต้องพยายามรับมือพวกเขา นะซึ่งก็เป็นไปได้ครับที่วันนี้ลิเวอร์พูลอาจจะเปลี่ยนมาใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ รอติดตามกัน อ่ะทีนี้มาฟันธงกันสักหน่อยแล้วกันนะครับเช่นเดิมต้องมาดูที่ขาประจำของเรามาร์คลอเรนสันนะครับหรือว่าลอโร่ นะก็ฟันธงแล้วก็วิเคราะห์ไว้ใน บี บี ซี นะครับ โดยเขาบอกว่าไบรตันเนี่ย กำลัง ไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีผู้เล่นที่ครบขนาดนั้นน่ะมีผู้เล่นที่ขาดไปอย่างเช่นตาลิกแลมตี้เนี่ยก็ถูกแบน ก็มีบางคนที่ไม่พร้อมอีกนะครับ ไบรตันเนี่ย เพิ่งคืนฟอร์มชนะมาได้ในเกมล่าสุดนะแต่ไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่ มีปัญหา แน่นอนถ้าจะไปเล่นกับลิเวอร์พูลแล้วเล่นเหมือนครั้งที่แล้วที่เจอกันเปิดหน้าแรก หลังลอยสูงมีพื้นที่ให้กับลิเวอร์พูลโดนลิเวอร์พูลแน่ลิเวอร์พูล pressing ใส่แน่สมมุติถ้าคุณจะมาเคาะบอลจากแดนตัวเองเนี่ยลิเวอร์พูล pressing ใส่เนี่ย คุณครั้งที่แล้วคุณโดนตัดเกมอ่ะแล้วก็โดนสวนแล้วก็โดนลิเวอร์พูลสองลูกอ่ะเนี่ย คือ ถ้าไบรตันยังเล่นแบบเดิม ลอริสันบอกว่าเชื่อว่าโดนแน่แต่ถึงยังไงก็ตามไม่ว่าจะเล่นแบบเดิมหรือเล่นเล่นแบบไหนและต่อให้ลิเวอร์พูลมีตัวเจ็บลอเรนสันก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีทีมที่ดีกว่าแล้วน่าจะบุกไปชนะไบรตันด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นั่นคือความเห็นจากมาร์คลอเรนสันนะครับเชื่อว่าบุกชนะสองต่อศูนย์นะครับ อ่ะ ทีนี้ นี่คือความเห็นจากทางมาร์คลอเรนสันนะครับส่วนผม ผมฟันธงไว้ใน siamsport เจาะประเด็นว่าน่าจะชนะสักสองต่อหนึ่งหรือ สามต่อหนึ่งสำหรับลิเวอร์พูลนะครับน่าจะบุกไปชนะได้ ก็มารอลุ้นกันในค่ำคืนนี้เดี๋ยวหลังจบเกมปุ๊บ มันจบประมาณสักกี่โมงวะ สามทุ่มครึ่งเนี่ย จบประมาณสามทุ่มครึ่งเนี่ย มาเจอกันต่อไลฟ์สดในช่องของผมโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับดังนั้นกดกระดิ่งกด subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดตอนที่ไลฟ์สด นักข่าวถามถึงเรื่องอื่นๆครับถามเจนคอปด้วยว่า รู้สึกยังไงกับฟอร์มของเชลซีกับกับสเปอร์ตอนนี้ที่มีลุ้นแชมป์คิดว่าแปลกใจไหมแล้วคิดว่าปีนี้การป้องกันแชมป์อ่ะมันยากขึ้นกว่าปีที่แล้วไหมการเป็นแชมป์อ่ะยากกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า เจอร์เก้นคล็อปบอกว่า ใช่ปีนี้ การเป็นแชมป์ปีนี้เชื่อเลยว่ามันยากกว่าปีที่แล้ว นะ แม้ว่าปีที่แล้วจะเป็นแชมป์แรกในรอบสามสิบปีก็ตามนะครับเขาบอกว่ามันขึ้นมันเป็นเพราะว่าคุณภาพของคู่แข่งด้วย คุณภาพของทีมอื่นๆก็มากขึ้นนะครับขณะที่เราเองก็มีตัวเจ็บเยอะ แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าสเปอร์กับเชลซีเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้จะมาแบบว่ามีลุ้นแชมป์อย่างนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันเองคุณดูสิเซาท์แฮมป์ตันเองก็มีทีมที่ดีแล้วอยู่อันดับห้าของตารางคะแนนเซาท์แฮมป์ตันยังโหดเลยเลสเตอร์ก็ดีหลายๆทีมก็ดีดังนั้นทุกๆทีมมีโอกาสเป็นแชมป์ทั้งนั้นดังนั้นก็ยังคงลุ้นกันยาวๆหนทางยังเปิดกว้างสำหรับทุกทีมนี่คือบทสัมภาษณ์จากเจอร์เก้นคล็อปนะครับ มาต่อกันที่ทิ้งท้ายครับเรื่องของสัญญาสามตัวหลักของเรา มาอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยหนึ่งฟานไดค์ สองฟาบินโญ่แล้วก็สามไวจ์นัลดุมมาดูฟานไดค์กับฟาบินโญ่ก่อนนะครับอัปเดตโดยฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังนะครับเหยี่ยวข่าวคนดัง สุดๆเลยนะครับคนนี้อาจจะไม่ใช่สายหงส์โดยตรงแต่คนนี้น่าเชื่อถือมากๆนะครับโดยฟาบริซิโอโรมาโนเนี่ย พูดในรายการพอดแคสต์ของตัวเองนะครับ Here We Go Podcast โดยเขาบอกว่าอืมสิ่งที่ผมพูดกัน พูดกันมาแล้วก็ข้อมูลที่เขาทราบมาเนี่ยนะ เมื่อประมาณ สัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนเนี่ยไม่เกินเนี้ย คือตอนเนี้ยลิเวอร์พูลกำลังพยายาม ในเรื่องของการต่อสัญญาฟานไดค์กับกับฟาบินโญ่อยู่ แล้วเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเริ่มเจรจาสัญญาใหม่อย่างจริงจังเลยนะกับทั้งฟาบินโญ่และฟานไดค์เนี่ยในช่วงปีหน้า next year อ่า โน้ตตรงนี้เอาไว้ปีหน้า แต่เขาไม่ได้บอกว่าปีหน้าคือช่วงไหนแต่ปีหน้าจะค่อยกลับมาเริ่มคุยสัญญาใหม่กันอีกทีหนึ่ง นะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีสัญญาเกินกว่าสองปีครึ่งทั้งคู่เลยครับยังพอมีเวลาให้ลิเวอร์พูลได้เจรจาอยู่ นะลิเวอร์พูลต้องการที่จะต่อสัญญา มากกว่าเดิม ออกเพิ่มออกไปอีกสัก สองถึงสาม ปีเลย นะครับ ต่อสัญญายาวกับทั้งคู่นะครับนั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการจะทำ ดังนั้นถือว่าเป็นข่าวดีครับยืนยันจากนักข่าวตัวพ่อแบบนี้ว่าเดี๋ยวปีหน้าน่าจะเริ่มแล้วล่ะเจรจาสัญญาใหม่แล้วทั้งคู่ก็ อย่างฟานไดค์เนี่ยหลายๆคนก็ กลัวว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะมีพวกมัดลงมัดริดมาคว้าตัวไปหรือเปล่าแต่ถ้าลิเวอร์พูลเจรจาสามารถต่อสัญญาใหม่ได้มันก็จะเป็นการปิดประตูเลยนะครับเพราะว่าอายุเขาก็จะสามสิบแล้วเขาน่าจะลงหลักปักฐานกับที่นี่มากกว่าเช่นเดียวกับฟาบินโญ่เนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ก็ ถ้าต่อสัญญาก็เป็นการลงหลักปักฐานเช่นกัน ส่วนคนนี้ดีกว่าครับหลายคนถามคนนี้มันสัญญาอันตรายกว่าอย่างตะเกียฟาบินโญ่กับ กับฟานไดค์อ่ะ สัญญาเขายังเหลืออีกตั้ง สองถึงสาม ปียังต่ำเลย ดังนั้นมันยังไม่ได้น่ากังวลถูกไหมครับแต่อย่างไวจ์นัลดุมเนี่ยจะหมดแล้วและมกราคมเนี้ยสามารถไปคุยกับทีมอื่นล่วงหน้าได้เลยแล้วก็ย้ายฟรีๆได้เลยนั่นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องนี้มาดูอัปเดตจากเจมส์เพียสกันบ้างนะครับเจมส์เพียสนักข่าวสายหงส์ตัวพ่อของเราแห่งเว็บไซต์ The Athletic ยู เค เนี่ยเขียนในบทความเลยครับว่า อ่ะดูหัวเรื่องก่อนหัวเรื่องก็คือ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนหัวใจของไวจ์นัลดุมกับลิเวอร์พูล ให้สามารถไปต่อกันได้และต่อสัญญากันได้ มันจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่จริงๆมันจะต้องเป็นการเปลี่ยนใจที่ใหญ่จริงๆการเปลี่ยนใจเล็กๆไม่สามารถที่จะทำให้ไวจ์นัลดุมกับลิเวอร์พูลมาเจรจาสัญญากันใหม่ได้นะครับเนื้อหาที่เจมส์เพียร์สเขียนเนี่ยก็คือเน้นย้ำว่า จริงๆลิเวอร์พูลพยายามจะต่อสัญญากับไวจ์นัลดุมนะแต่การเจรจามันหยุดชะงักไปตั้งแต่จบซีซั่นที่แล้ว หยุดชะงักแล้วไม่เคยกลับมาคุยกันอีกเลย ไม่เคยกลับมาคุยกันอีกเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องย้ำนะครับ แล้วก็ ไวจ์นัลดุมเองจริงๆก็กำลังก่อนอันนี้เคยเฝ้ารอสัญญากับลิเวอร์พูลอยู่แต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เดินหน้าเรื่องนั้นทั้งคู่ก็ปล่อยให้สถานการณ์มัน มันชะงักอยู่อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ทุกฝ่ายชะงักแล้วก็ค่อนข้างผ่อนคลายกับสถานการณ์ ทุกๆสิ่งทุกอย่างมันเปิดหมด โอกาสอยู่ต่อมันก็มีแต่มันน้อยนิดมากๆโอกาสย้ายค่อนข้างสูงไปเรื่อยๆเจมส์เพียร์สใช้คำนี้ครับว่านับวันไปเรื่อยๆนะนับวันไปเรื่อยๆถอยหลังไปเรื่อยๆถอยหลังไปเรื่อยๆเนี่ย ยิ่งวันผ่านไปเรื่อยๆเท่าไหร่โอกาสของไวจ์นัลดุมที่จะต่อสัญญาและอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ ในปีหน้าในซีซั่นหน้ายิ่งน้อยลงเท่านั้น เพราะว่ามันจะใกล้มกราคมไปเรื่อยๆแล้วไวจ์นัลดุมจะสามารถไปคุยกับทีมอื่นได้ แบบย้ายฟรีล่วงหน้าได้ คือแน่นอนไวจ์นัลดุมอ่ะอยู่กับเราจนจบสัญญาแน่ไม่ย้ายกลางคันอยู่แล้วสำหรับปีนี้ แต่ปีหน้าซัมเมอร์หน้าเขาไปแน่ถ้าไม่ต่อสัญญาและซึ่งตอนนี้โอกาสโคตรของโคตรจะสูงที่จะไม่ต่อสัญญา บาร์เซโลนายังให้ความสนใจอยู่เมื่อซัมเมอร์เนี่ยบาร์ซ่าก็อยากได้ไวจ์นัลดุมนะครับแต่ว่า บังเอิญบาร์ซ่าเจอปัญหากับโควิด สิบเก้า เหมือนกันตังไม่มีไม่มีตังซื้อนักเตะอย่างที่เราเห็นบาร์ซ่าเลยทำให้ก็ไม่ได้ไวจ์นัลดุมนะครับ อ่ะนี่คือสัญญาสถานการณ์ของไวจ์นัลดุมล่าสุดที่หลายคนก็ถามเข้ามาก็ต้องทำใจไว้ล่วงหน้าเลยนะครับว่าผมว่ายาก นะครับแล้วเนี่ยอย่างที่เจมส์เพียร์ทิ้งท้ายว่ามันจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจแบบใหญ่ๆมากๆเลยมันถึงจะทำให้ทั้งลิเวอร์พูลและไวจ์นัลดุมกลับมาคุยกันใหม่แต่ณตอนนี้ยากครับ เชื่อเหลือเกินว่าแยกย้ายกันแน่นอนหลังจบซีซั่นนี้ นะครับนั่นคือสถานการณ์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับตอนนี้มีสี่สาขานะครับในกรุงเทพมหานครนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เอวันอารีนะครับใครสนใจไปกินที่ร้านหรือโทรสั่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับการันตีความอร่อยแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับใครไปกินที่ร้านหรือโทรสั่งนะครับได้ผ้าปิดปาก เป็นลายลิเวอร์พูลแบบนี้กลับมาด้วยนะครับ รวมไปถึงฝากกด subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับ นี่กด subscribe กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารหลังเกมเดี๋ยวมาไลฟ์สด สามทุ่มครึ่งเจอกันนัดล่วงหน้าเลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ